ค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขอยู่ที่ต้นมหาดเนาะค่ะเนาะซึ่งคุณยายเจ้าของบ้านเพิ่นว่า เมื่อคืนนี่มันมีแสงไฟพริบออกมาจากต้นมหาดเนาะค่ะเนาะแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมมาติดตามโชคลาภที่ต้นมหาดไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะก่อนจะไปชมคลิปแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเจนนี่ชาแนลนำเนาะค่ะเนาะค่ะก็รอไปติดตามตัวเลขจากต้นมหาดพร้อมกันค่ะว่าเพิ่นจะให้โชคให้ลาภเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะเราไปติดตามพร้อมกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้แอดมินก็จะพามาติดตามตัวเลขอีก
สาธุรับตัวดีผู้ขาขอผู้ขาสาธุ
เนาะค่ะเนาะซึ่งยายสอนเพิ่นกำลังทำพิธีอยู่ค่ะท่านผู้ชม
สาธุ
อยู่ที่ต้นต้นหยังก่อนคุณยาย
ต้นหา
ต้นหาด
อืม
ท่านผู้ชม
ต้นนี้
คุณยายเพิ่นกำลังทาแป้งเนาะค่ะเนาะทำพิธีทาแป้งอยู่
พริกใส่ได้หลาย
ขอ อยากสร้างน้ำทำบุญบ่มีก็เลยมาขอ อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล
ให้ขึ้นเป็นเห็นอยู่บ่
นี่บอกคุณยายตอนวันพระวันเจ้าที่เห็นแสงออกมาอยู่แถวนี้บ่
อืมเมื่อคืนนี่แม่บักเทมันเห็นขึ้นจากนี้ติอือเพิ่นว่าแม่งอีหอยคือแสงใหญ่แท้เพิ่นว่าให้เพิ่นบอกพระเจ้าเพิ่นก็สิบอกคือกันล่ะเพิ่นแฮ่งผู้ใหญ่
อ๋อเมื่อคืนนี่บ่
อืม
ในโลก ในแผ่นดินมีแต่เพิ่นขอให้เด้อผู้ข้าขอตัวดับตัวดีแน่ตัวหวยตัวเลขนั่นผู้ข้าหูแก้วตาทิพย์บ่จักหยังได้
ลูกขึ้นเทิงแม่
คันซั่นสิขอ
ใส่แป้งลูกขึ้นเทิง
คันซั่นสิขอบ่อ้าวบัดนี้
เสียดายเนาะครับท่านผู้ชม อันผู้เพิ่นแนมเห็นเมื่อคืนว่าเพิ่นเห็นมีแสงมากๆอยู่ที่ชูเงา
จำนี่ติ
จะเป็นต้นหาดครับผม ต้นมะขาดเนาะ
ตัวหนึ่งหานี่โดนแล้วนะ
แต่ว่าเพิ่นมาบ่ได้ครับเพิ่น
ของกินบ่บา
ว่าเพิ่นเห็นอยู่ตรงเงาหาดนี่แหละครับ
ให้มันเป็นคือ
เห็นแสงขึ้นแบบ
มันมีบางตัวอยู่ในนี้
ก้อนบักใหญ่ครับท่านผู้ชม
โตทั้งรุมเด้อผู้เห็นคือโตทั้งรุมเด้อ
เอาชัดๆแล้วเนาะยายเนาะ
มีเจ้าก็โพดลูกโพดหลานเด้อคันให้ถือก็สิให้ผ้าหวานร้อยผ้าพู้นล่ะ
อืม แต่ว่าก็เห็นคักอยู่เดะ
จี้ให้เบิ่งแหน่ค่ะแม่บัว
ชี้ติล่ะ
เราก็เห็นตัวเดียว
แม่บัวเพิ่นเห็นแล้ว
ตัวเดียวกันบ่
นี่เด็กสี่นี่เด็กหนึ่ง
สี่กับหนึ่ง
แม่น
นี่
นี่นี่
ตัวเดียวกันอยู่ได้แหละ
ได้เลย
นี่เด็กสี่นี่
เนาะ สี่หนึ่ง
นี่ นี่เด็กหนึ่ง
อืม
มันอยู่ข้างเทิงเนาะ
อ้าวเห็นอยู่ทั้งเทิงว่าวันนี้
เห็นเลขยัง
ก็เห็นสองนี่แต่มันสาดคักนี่
เนี่ย เขาว่าอยู่นั่นสองสอง
เห็นเลขสองบ่
เออ
สองสี่หนึ่งบ่
เห็นอยู่บ่น้องอ้าย
เออเด็กสองตัวบักไงนี่ทั้งเทิง
เลข เลขสองอันตัวใหญ่ได้
เนี่ย
อันนี้ชัดมาเกิ่งอยู่เห็นอยู่บ่เลขสองตัวนั้น
ชัดเจนเลย พอเที่ยงก็เห็นอยู่อยู่ผีพอเที่ยงก็เห็นพอเที่ยงว่าอยู่
นี่เด็กสอง
ต้องไปสี่เลขสองถ้าก็จะแม่นดีเลขสอง
นี่เด็กสี่นี่ตัวนี้เห็นบ่นี่
อืม
นี่เด็กหนึ่ง
น้าข้างนั้นนะตัวอ่อนมาสองหนึ่ง
สองสี่หนึ่งตัว
อืม
ฮะอยากสี่อยากสี่ไม่บัวอยากสี่
แม่นบอกครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งไปนำกันนะคะเนาะ
สองสี่หนึ่งยายบัวเห็นสี่กับหนึ่งอีกคนหนึ่งเห็นเป็นเลขสองว่าสันก็ต้องเป็นสองสี่หนึ่งหันตัว
ว่าเห็นเป็นตัวใดนะคะเนาะ
เลขสี่กับเลขหนึ่งแอดมินเห็นอยู่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขสองแอดมินแนมบ่เห็นนะ
โอ้ชัดเจนคืออย่างเลขสองนี่
นี่เด็กสองตัวบักไงหนึ่งนี่
แต่ยายบัวจิ้มแห้งแล้วมันจะไปถึงเลขสองคักแล้วนะ
นี่เอ็ดมินได้เห็นบ่นี่ นี่ลงมานี่
อ่า
นี่
อ่า
สองอยู่บน
โอ้ชัดเจนคืออย่างนี้สอง
อืม
สองสี่หนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
เห็นอยู่บ่เอ็ดมินได้
มันมีไหนบ่เห็นเลขสอง
นี่เด็กสอง
ตัวบักใหญ่หนึ่งเดี๋ยวจะไปเขียนที่ว่าละว่า
บาทแรกขึ้นเลย
เก็บขาจะหน่อยก็นะลองมันก็นะเขาไก่อยู่ก็นะไก่โคตรเห็นอยู่ว่านั่นมันบ่คักมันเป็นเงา
เอาเอาเอาพอค่ะ
เคยกินข้าวตั้งแต่มื้อเช้ากับลูกกับหลานข้อยบ่อยากข้าวเลยได้มื้อ
นี่เด้เลขสองก็เห็นที่เก่าตัว
นั่นเนี่ย
เดียว
โอ้สัตว์แห้งเนาะครับเนาะ
อ่า
ดีใจที่ถึงเลยมาเอาเลข
สองสี่หนึ่ง
ก้อยกุ้งป่นบักเขือ
อยากคือก่อน
จะมีโศกมีดวงในสนามบริยากเด้
อีหลอก เพิ่นก็บอกลูกเพิ่นซื้อสี่สิบบาทเพิ่นก็ได้เพิ่น
ขึ้นขึ้นขึ้นอีกเอา
เออสิซื้อสี่หนึ่งนี่ล่ะ
สัดๆแน่
ซากแห้งนี่น้องไอ้ว่าเห็นบ่
สมกับเลขเขาใหายมาในแม่ใหายมาสี่หนึ่งนี่
อ่าทองเบิ่งเนาะค่ะเนาะแอดมินก็จะพาจ้องเบิ่งโดนๆค่ะว่าท่านผู้ชมสิเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาในคลิปบอกแอดมินนำแหน่เนาะค่ะเนาะว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืมว่าคักเว้ย ตัวละสิบคูณสิบเลย
วังวังงวดที่แล้ววังหะวังงวดที่แล้วข้อยซื้อเลขดาบลูกบักบอย
ลองพิจารณาไปนำกันเบิ่งค่ะ ว่าสิเห็นเป็นตัวใดค่ะแอดมินก็จะจ้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งโดนๆเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ข้อยซาวคูณซาว
เอ้าแบตเบิด
มันมาเอาตอนนี้
ก็เบิดสองร้อย
เอาแบตอ่อนใช่บ่
บัดนี้กูบ่ซื้อแม่นดอกให้มันออกโลดเขาเอาอีหลี
แบตเตอรี่อ่อนสิบ่บ้า
เอา หัวเอ็ดมินเจนนี่คือจะไปบัง
บ่แม่นแบตไฟแล้วมันเบิดติหั้น
แบตอ่อน
เอาอันนี้บ่ไปกลางคืนไปมันหลายคนก็ม่วนอยู่เด้เนาะ
อือ ขี้ธูปเราก็ชี้ขึ้นอันเดียวเลยนะบัว
ห่วย เฮ็ดจั่งใดน้อ
ฮะ
ค่ะท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ
ขี้ธูปเราก็ชี้อันเดียวน่ะ
เออ
พ่อใหญ่มันมักหัวหมอดไฟแท้น้อพ่อใหญ่นี่น้อไฟก็คือจั่งหุ่งอยู่
นั่นฮักเด้แม่
อืม
ว้าไฟบักหุ่งหนึ่งเอาหมอดอีกเบิ่งคันเก่ง
คือเสาเข้าเสาเขาวะ
อือ
อย่าหมอดเด้อพอ
เอ้าหมอดอีหลีเลยบัดนี้
เนี่ย
นั่นเห็นเจ้าบอกให้เราหมอด
เอาเบิ่งมันสิคักแท้พ่อใหญ่
หมอดอีกเสื้อสองเสื้อสามเบิ่งหมอดโดดพอเพิ่นบอกให้หมอดนั่น
เนี่ย
เอ้า
หมอดอีหลี
ให้แม่บัวชี้ให้เบิ่งใหม่แหน่ค่ะ เห็นอยู่ เป็นตัวใด
อืมแบบ
บ่เห็นบ่
มันอ่อน
อ่าแอดมินบ่เห็นค่ะ
นี่เลขสองนี่ นี่
เอ้า
เดี๋ยวเด้อ
สอง
เนี่ย
ท้องน่ะขึ้นชัดแฮง
เออ นี่เลขสี่นี่ นี่สี่นี่หนึ่งนี่
อืม
นี่ลงมานี่ขีดลงมาเลยนี่เห็นบ่ขีดหนึ่งลงมาเลยนี่
อืม
นี่สี่นี่ นี่สองนี่ สองตัวบักใหญ่เลยนี่
ค่ะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เลขสี่กับตัวใหญ่เห็นชัดเลยนี่เป็นสี่เลยนี่
แต่ว่าขี้ธูปมันชี้ขึ้นอันเดียว
ว่าเห็นคือแม่บัวเพิ่นเห็นบ่ค่ะแอดมินก็สิจ้องไว้นี่ล่ะค่ะจ้องไว้โดนๆท่านผู้ชมได้ส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
สี่คือนั่นเดียวแสดงว่าเลขสิอยู่เทิงเพิ่นว่าหอยก็เทิงตัวสี่
ลองส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
สองสี่หนึ่ง
อืม ขี้ธูป
นี่ นี่นี่เลขเก่า นี่เลขเกียรติเห็นบ่ตัวใหญ่เลย
อืมอืมอืม
นี่เลขเก่ามันสิว่าเก่าเกียรติ
อืม
เนี่ย
ของอ้อมมันติล่ะ
เออแม่นแม่นแม่นอยู่สัตว์เนาะ
แม่นบ่
ชัดชัดทางนี้ชัด
สัตว์อยู่เนาะ
อู้ยขึ้นบังเฮะชัดเจนเลยแหม
โอ้เพิ่นให้เลขล่างนำ
ให้เลขล่างตัวนั่นเก้าเจ็ดโอ้ขึ้นชัดเลยเนาะ
แม่น
ใส่ก็เลขเก้าเจ็ดอยู่ตรงไหนก็
ว่าฟ้าวเฮ็ดเด้อเรือนนั่นคือจั่งบอกอยู่เพิ่น
บ่
นี่นี่นี่
น่ะบอก
นี่นี่นี่เก่านี่ นี่เลขเกตตัวบักใหญ่นี่
เพิ่นอยากให้
อืม
โอ้จะมันสั่นเนาะ
ฟ้าวเฮ็ดอยากให้ บอกเลข
อืม
มันตื่นเต้น
นั่น
แม่นตั่วล่ะ แต่งขันห้าขันแปดมาบอกว่า ให้ยับย้ายซ้ายสวยออกซะก่อน
เห็นสัตว์บ่นี่เกณฑ์หน่อยนี่ นี่
อืม
ลูกหลานสิเฮ็ดเรือน
ป่าเฮ็ดเด้อเพิ่นว่าบ่
เห็นอยู่แต่ก็บ่รู้ว่าเห็นเป็นตัวใด
อันผู้เขาสิมาม้างก็อย่าให้เขาเป็นหยัง
ฮะ
ให้เขาม้างให้มันแล้ว
จัก
ปกปักรักษา
อีหยังบ่เห็นบ่
อย่าให้มันเกิด
แนมทางข่อยแฮงสัตว์
เออ
เจ็บเกิดปวด
เก้าเจ็ดนั่นบ่
แม่น
โอ้
เก้าเจ็ดน่ะ
เอ้าบัดนี้มันคืนมาข้อยก็ไปนอนฝันฟ้าวเฮ็
ซี้ให้เบิ่ง
สอง
ดมันแล้วเด้อเพิ่นว่า
ใหม่ได้บ่แม่
เพิ่นว่าบ่คุณยาย
เอาเอาตัวใด
เออ มันสิบ่มีหม้องอ
ตัวใด
เดี๋ยวเด้อ
ยู่เพิ่นว่า
โอ้
โอ้ยากเว้ย
เพิ่นฝัน
ที่ตัวใดบอกมา
สองสี่หนึ่งกับเก้าเจ็ดเพิ่นว่าพอเที่ยงเห็นอยู่สองสี่หนึ่งแต่ว่าเก้าเจ็ดพอเที่ยงบอกตามตรงว่าพอเที่ยงมองบ่
สี่หนึ่งเอ้ย
เก่าดิ นี่
เห็นเก้าเจ็ด
นี่เดี๋ยวเก่าตัวสันๆนี่แต่ว่าหางสันเนาะบอยเนาะ
เนาะบ่เก้าก็แปดแหล้วเนาะ
เออ อันนี้นี่เป็นตัวเกตนี่เกตนี่เห็นสัตว์
แม่น
เออเจ็ดเห็นอยู่แม่นอยู่
อืมเจ็ดเห็นอยู่
นี่เดี๋ยวเก่านี่
เอ
นี่
อนั่นบ่
นี่เก่านี่ขีดลงหางมานี่
บ่เก้าก็แปดแหล้วเนาะคล้ายๆกันอยู่
นี่
มันไข่ใส่มันเปลือก
อืม
แนมเบิ่งทางพู้น
แต่ว่าเลขเจ็ดก็เห็นอยู่
อ่อนๆ
เห็นอยู่เลขเจ็ดเห็นอยู่ เห็นแล้วพ่อบอกมาเห็นแล้ววันนี้เลขเจ็ดแต่สองสี่หนึ่งเห็นชัดเจนแห้ง
ตัวนี้อืมตัวนี้ปลูกบ่ทันแก่นี่
มันสีมาตกกลับบอก
มันจะมันค่อยไต่ขึ้นเห็นบ่
กับแจห้องเจ็ดเก่าเจ็ดเก่ามันออก
เนาะ
ค่อยไต่ขึ้น
มันมันสิเก่าเจ็ดเก่าเจ็ดเอากลับอีกแล้วพ่อยัง
มากเขาเจ็ดเลย
ออกแล้ว
อืมฮะดับอีกแล้วเอาไฟดับอีกแล้วครับท่านผู้ชม ได้แล้ว เดี๋ยวจะมาดับไฟกันเถอะเนาะพ่อใหญ่
นี่
เหลื่อมตา
ก็ได้
นี่
เพิ่นสิว่าซะ
นี่
เลื่อมตาสมอ
นี่
โอ้ยพ่อใหญ่ก็ได้มา
นี่เห็นบ่เลขเก้าเห็นบ่
อืม
นี่เลขเก้า นี่เลขเจ็ดนี่
อืม
นี่เก้า นี่เก้า
ใช้เด็กซีหนึ่งจะโอ้ย ดับไฟอีกแล้วพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นมันดับไฟแล้วครับ
เอา
ไฟกูหม้องคือบ่เป็นจั่งซี้ล่ะ
ท่านผู้ชม อืมเพิ่นมาเพิ่นมาดับ้ไฟแท้เพิ่นสิเอาแสงขึ้นมาให้เบิ่งบ่เอาขึ้นให้เบิ่งก่อนนะ
ดับไฟแท เหลื่อมตาถ้ามึงอยากได้มอดไฟแล้วสิว่าบ่จักไอ้เทือง
สิว่าจังซั่นบ่จักนำแม่ใหญ่เนาะ
อืม
แดงจะครึ่งเนาะ
เออเห็นคือเก่าชัดเจนแฮงบัดนี้แฮงเห็นชัดเลข4แต่ยายบัวว่าเห็นเลข4อยู่ตรงไหน
อีมอดไฟซะก่อนกูเหลื่อมตาเพิ่นสิว่า
นี่เด็กสี่นี่ นี่
ข้อยบ่เห็นคือหม้องคือเจ้าได้ข้อยเห็นตัดมาอีกที
นี่นี่ นี่เด็กสี่นี่เด็กหนึ่งขีดลงมานี่
อืม แม่นอยู่
นี่เด็กสอง
โอ้ยแห้งอันนั้น
เหลื่อมตาก็ให้เห็นคักๆเด้อ
เห็นบ่
เออเดี๋ยวชัดเจนได้บัดนี้
อืม เห็นอยู่
เอ็นมินไอเห็นอยู่บ่
เห็นล่ะค่ะเห็นอยู่
อืมเห็นแล้ว
น่ะ
สองสี่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสองตัวก็จะเป็นเก้าเจ็ดที่หลายๆคนแบบนี้
เห็นสัตว์บ่
เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่
นั่น
หน้าเขาแพงของเรา
โอ้ย เห็นขึ้นปานใหญ่ปานนี่บ่เห็นก็จักสิวางได้แล้วบัดนี้
อ๋อชัดคัก
เออ
ไปข้าง
เออ คุณยายพามาขอโชคขอลาบก็พุ่มเจ้าที่ซึ่งเพิ่งปกปักรักษาอยู่ตรงจุดนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะปรากฏว่าเห็นเป็นสองสี่หนึ่งกับเก้าเจ็ดเอาให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเองครับว่าตัวเลขตัวนี้จะน่าลงทุนหรือบ่แต่ว่าเห็นชัดเจนอยู่ครับมาอยู่มุมนี้ก็เห็นดีๆล่ะเก้าเจ็ดสองสี่หนึ่งก็เห็นแบบชัดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับผมคลิปนี้พอเที่ยงกะ
ค่ะท่านผู้ชม แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลข ต้นมหาดให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะตัวเลขต้นมหาด ที่บ้านคุณยายซ่อน ตัวเลขก็จะมีสองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งแล้วก็เก้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมท่านใดที่มีความคิดเห็นแตกต่างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาในคลิปในคอมเมนต์ได้เนาะค่ะเนาะเพื่อมาแบ่งปัน FC ท่านอื่นเพิ่นค่ะกะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะบ่พลาดข้อมูลข่าวสารในครั้งถัดไปหรือ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ไปหาตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะเนาะคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ